สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะครูปุ๊กจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของ Handbook นะคะ Handbook เนี่ยมันคืออะไรหลายคนถามเข้ามานะครูปุ๊กเคยมีแบบว่าคลิปอธิบายไปแล้วเบื้องต้นนะ จริงๆแล้วใครที่แบบกำลังทำธุรกิจนะคะ ในส่วนของรับสร้างบ้านรับเหมานะ หรือว่าจะเป็นขายบ้านที่ดินพร้อมเอ่อปลูกบ้านขายนะคะ มันไงมันจะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรทิศทางเนาะทิศทางในการทำงานอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นองค์กรจะไปทางไหนจะขายยอดขายเท่าไหร่นะคะ จะทำงานยังไง และลูกน้องมีทิศทางยังไง อันเนี้ยนะจะเป็นตัวที่บ่งบอกว่าคุณจะวางแผนยังไง ให้มันไปสู่สู่เป้าหมายที่คุณทำได้นะคะ โดยที่ปุ๊กจะแบ่งออกมาเป็นอย่างนี้ มีทั้งทีมการตลาด ทีมการทีมขาย ทีมก่อสร้าง บริการหลังการขายนะคะ ทีมการเงิน ทีมบัญชีหลายทีมเลยที่ในองค์กรควรจะมี บางคนบอกว่า เอ้ย ฉันเปิดบริษัทเปิดใหม่ อาจจะไม่ได้มีทีมเยอะขนาดนั้น เป็นไปได้ค่ะ ซึ่งเราสามารถจะรวบทีมนั้นได้ เช่น เราอาจจะเป็นเจ้าของบริษัท แล้วเราควรทำตำแหน่งไหนบ้าง เราควรจะมีลูกน้องไปช่วยในตำแหน่งไหนบ้าง อันเนี้ยนะครูปุ๊กจะ guideline ให้ใน handbook หมดเลย แล้วมีตัวอย่างให้ด้วยนะคะ มีตัวอย่าง handbook ให้ด้วย ใครที่สนใจนะ สามารถลงเรียนได้ สิบห้า สิบหก นี้นะคะ สิบห้า สิบหก กรกฎาคมนี้นะ จะสอนในเรื่องของการ สร้างบ้านขายนะคะ แล้วก็เป็นการลงทุนที่ดินพร้อมสร้างบ้านนะ แล้วก็จะสอนเรื่องการทำ handbook ด้วยนะคะ ใครสนใจทักมาถามได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของบางคนนะ บางคนมีแบบถามว่า เอ้ย ถ้าเกิดสมมุติว่าอยากให้ช่วยในเรื่องของทีมการตลาดอย่างเดียว หรือว่าเน้นในเรื่องของการตลาดอย่างเดียวได้ไหมนะ ตอนนี้ครูปุ๊กก็เป็น เอ่อ ที่ปรึกษาในเรื่องของการทำการตลาด แต่ว่าเป็นการตลาดเกี่ยวกับการทำบ้านนะ ไม่ว่าจะขายบ้าน รับสร้างบ้านนะคะ หรือว่าทำบ้านพร้อมขายพร้อมที่ดินเนี่ยนะครูปุ๊ก เอ่อ รับอยู่ประมาณ สองสาม บริษัทอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเราก็จะต้องดูด้วยว่า เอ่อ ในเวของของเขาเนี่ย โซนนี้ทำแบบไหนได้นะ แล้วก็ธุรกิจของเขาเป็นแบบไหน ซึ่งตรงนี้เป็นวิธีการตลาดอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าคือบุ๊กสามารถ guideline ให้ได้ว่าจะต้องทำคอนเทนต์แบบไหน ต้องทำโปรโมชั่นแบบไหน จะต้องทำงานแบบไหน แล้วก็มีทีมงานทำให้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นการบริหารการตลาดอีกหมวดหนึ่งเหมือนกันนะ หรือว่าใครอยากสร้างบ้าน วันนี้ใน เอ่อ TikTok ก็บางลูกค้าบางท่านมาจาก TikTok ด้วยนะ ก็คือแบบอยากสร้างบ้านกับครูปุ๊กนะ ครูปุ๊กก็จะรู้ว่าอยู่โซนไหน แล้วควรจะสร้างบ้านแบบไหน เอ่อ ใช้บริษัทไหนเป็นบริษัทที่ต้องสร้างนะคะ ก็จะช่วยดูแลตรงนั้นให้เนาะ แล้วก็สำหรับใครนะที่ อยากจะเรียน Handbook แบบออนไลน์นะคะครูปุ๊กน่าจะไปเปิดประมาณเดือนหน้านะเดือนหน้าเลยก็คือจะต้องรอรอบสอนรอบ private นี้ให้จบก่อนนะคะในโปรโปรแกรม Handbook เนี่ยมันจะเป็นทั้งการสร้างบ้านขาย การขายบ้านพร้อมที่ดินเพื่อการลงทุนนะคะแล้วก็มี Handbook ส่วนใครเรียนเรียนออนไลน์เนี่ยประมาณเดือนหน้านะก็คือประมาณสิงหาจะเริ่มทำเกี่ยวกับออนไลน์นะคะแล้วก็ออนไลน์ถ้าเกิดใครลงเรียนเลยเนี่ยก็จะเจอครูปุ๊กไลฟ์ให้แต่ถ้าใครลงเรียนหลังจากนั้นเช่นครูปุ๊กเปิดเดือนสิงหาใช่ไหมแล้วเกิดสมมติคุณมาลงเรียนกันยาตุลาคุณอาจจะเจอเป็นไลฟ์ที่ครูปุ๊กอัดเอาไว้นะหรือคลิปที่ครูปุ๊กอัดสอนเอาไว้นะคะแต่ถ้าใครลงตามกำหนดที่ครูปุ๊กให้ไว้เนี่ยก็จะเจอครูปุ๊กมาไลฟ์สอนในชั่วโมงนั้นๆเลยนะเพราะฉะนั้นคำถามนี้นะหลายหลายคนถามเลยว่าเอ๊ะแล้วแบบเรียนกับคลิปไหมหรือว่าเรียนกับครูปุ๊กเลยโดยตรงเป็นออนไลน์จะบอกว่าถ้าเรียนตามเวลาที่ครูปุ๊กประกาศ จะเจอครูปุ๊กไลฟ์สดสอนในในคลาสนะคะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าวันนั้นไม่ได้ลงเรียนไปเรียนตามหลังคุณก็จะเจอเป็นเหมือนอัดคลิปแล้วก็ที่อัดไลฟ์ไว้นะคะก็ไปเรียนย้อนหลังแต่พวกนี้เรียนย้อนหลังได้ตลอดแต่ใครที่เรียน private คุณจะได้จอยเข้าไปในในออนไลน์ด้วยเพื่อไปเรียนนะคะอันนี้คือมาอธิบายให้ฟังว่าสำหรับใครที่อยากจะเรียนธุรกิจแบบนี้เรื่องสร้างบ้านนะคะสามารถลงเรียนได้นะถ้าเจอตัวคือ สิบห้า สิบหก นี้คือใกล้สุดแล้วนะคะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าอยากจะเรียนออนไลน์ก็ประมาณเดือนหน้าค่อยมาลงเรียนออนไลน์ก็ได้หรือถ้าใครสนใจคอร์สอื่นนะคะที่จะเป็นออนไลน์เหมือนกันเข้าไปดูใน ดับเบิลยู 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 ดอท ระเบียงขาว ดอท คอม แล้วเข้าไปที่คอร์สสอนจะมีทั้งหมดเลยที่เป็นเกี่ยวกับคอร์สสนใจคอร์สไหนซักถามมาได้ที่ ไลน์ แอด แอด ระเบียงขาวสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ